คุณเห็นเงินจากโลกอนาคตไหมคะ เมื่อกี้นี่หน่อยเห็นเงินจากโลกอนาคต จริง ๆ แล้ว ห้า ปีที่แล้วนี่หน่อยก็เห็นเงินจากโลกอนาคต นั่นเป็นเหตุผลที่ให้นิดหน่อยทำออนไลน์ และทำมันมาได้ ห้า ปี มูลค่าก็ เก้า หลัก เพราะฉะนั้นวันนี้คุณมองเห็นโลกอนาคตเป็นแบบไหน แล้วคุณคว้าโอกาสนั้นมาไว้ตอนนี้หรือยัง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากรวยก่อน แค่คว้าอนาคตแล้วทำก่อนเท่านั้นเอง แล้วคุณจะได้เปรียบกว่า เพราะถ้าคุณไปเริ่มที่หลังในตอนที่คนไม่กลัวแล้ว คนรู้และเข้าใจแล้วเนี่ยคู่แข่งมันเยอะ พอคู่แข่งมันเยอะมันทำให้เราเนี่ยโตได้ยากกว่า โตได้ช้ากว่า เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วแค่เอาอนาคตมาทำก่อนตอนนี้ เท่านี้คุณก็สามารถรวยได้ในแบบที่ง่ายมากๆเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ